เคยสงสัยกันไหมครับว่า ทำไม คนยังชอบซื้อลอตเตอรี่กันเยอะจัง ทั้งที่รู้ๆกันอยู่ว่าโอกาสถูกมันน้อยมากเลยนะครับ การที่เราหวังพึ่งโชคแบบเนี้ยมันสะท้อนวิธีคิดเรื่องเงินของเรายังไงกันแน่
อืม น่าคิดนะคะ
วันนี้เราลองมาคุยกันเรื่องมุมมองที่อาจจะต่างออกไปหน่อยครับ คือการมองว่าทุกอย่างมันมีเหลือเฟือ
Abundance ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ abundance ไม่ใช่แบบมีจำกัด หรือที่เรียกว่า scarcity ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยนะ ของการปรับความคิดเรื่องความมั่งคั่ง
ใช่เลยค่ะ อย่างเรื่องลอตเตอรี่เมื่อกี้นี้ แม้บางทีเราอาจจะซื้อขำๆ สนุกๆ ตามเพื่อนไปงั้นๆ แต่มันก็อาจจะ ค่อยๆ ไปโปรแกรมจิตใต้สำนึกเราได้เหมือนกันนะคะ แบบไม่รู้ตัว เหมือนเราบอกตัวเองไกลๆว่าอ๋อความสำเร็จนี้ต้องพึ่งดวงเท่านั้นแหละ หรือบางทีมันอาจจะลึกลงไปกว่านั้นอีกนะคะ คือเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราคงไม่เก่งพอจะสร้างมันขึ้นมาเองได้หรอกมั้ง อะไรแบบเนี้ย
เออ จริงด้วยครับ พอนึกภาพตามแล้ว มันก็น่าคิดนะทำให้นึกถึงข่าวคนที่ถูกรางวัลใหญ่ ๆ แล้วชีวิตพังไปเลยก็มีเยอะนะครับ หลายคนกลับไปจนเหมือนเดิม หรือบางทีแย่กว่าเดิมอีกภายในไม่กี่ปีเอง
ใช่ค่ะ ใช่ มีให้เห็นบ่อยๆ
อย่างเคสคลาสสิกเลยก็ผู้ถูก Powerball ที่อเมริกา สุดท้ายจบชีวิตลงเพราะยาเสพติด มันน่าเศร้านะครับ คือมันสะท้อนว่าแค่มีเงินเข้ามาเฉยๆเนี่ย แต่ถ้าวิธีคิดเรื่องการจัดการเงินมันยังไม่ถูกไม่พร้อม มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป
นั่นแหละค่ะ มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับความคิดแบบขาดแคลนที่คุยกัน หรือที่บางทีเรียกว่า zero sum game คือมองว่าถ้าฉันได้ อีกคนต้องเสียแน่ ๆ การคิดแบบเนี้ยมันเหมือนเราเหยียบเบรกความสามารถตัวเองไว้เลยนะคะ แบบไม่รู้ตัวทำให้เราไม่กล้าสร้าง ไม่กล้าทำอะไรที่มันจะนำไปสู่ความมั่งคั่ง เพราะลึกๆอาจจะกลัว กลัวว่าเรากำลังไปแย่งของคนอื่นมาหรือเปล่า กลัวเป็นคนไม่ดีอะไรทำนองนั้นค่ะ
อืม ชัดเจนเลยครับ แต่จริง ๆ แล้วความคิดแบบเหลือเฟือนี่มันตรงกันข้ามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงข้ามเลย
ที่มองว่าความมั่งคั่งในโลกหรือในจักรวาลเนี่ยมันมีไม่จำกัด เหมือนอากาศที่เราหายใจ
หรือน้ำในทะเลอย่างนั้นเลยค่ะ
การที่เราสร้างฐานะหาเงินเพิ่มได้ มันไม่ได้แปลว่าเราไปเบียดเบียนใครเลย โอกาสมันมีมากพอสำหรับทุกคนที่จะลงมือสร้างลงมือทำจริง ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วพอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราก็มาลองดูวิธีที่เราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบง่ายๆ สนุกๆ กันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เรียกว่า wealth triggers
Wealth triggers ยังไงครับเนี่ย
ค่ะ คือตัวกระตุ้นความรู้สึกมั่งคั่ง ลองนึกภาพตามนะคะ ปกติเราอาจจะเอาบิลค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าบัตรเครดิต แปะไว้หน้าตู้เย็น
ครับครับ เห็นภาพเลย เปิดมาเจอทีไรใจห่อเหี่ยวทุกที
ใช่ไหมคะ ลองเปลี่ยนค่ะ ลองเปลี่ยนเป็นหาเงินสดสักปึกเล็กๆ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะ เอาที่เราสบายใจ เก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงาน หรือที่ไหนก็ได้ที่เราเปิดเจอบ่อยๆ พอเราเปิดเจอแวบๆเนี่ย มันจะส่งสัญญาณความรู้สึกมี ความรู้สึกพอไปที่จิตใต้สำนึกเรา แทนที่จะเป็นความรู้สึกขาดตลอดเวลาที่เห็นบิลไงคะ ลองดูค่ะ มัน work จริง ๆ นะคะ
<laughs> ฟังดูง่าย แต่ น่าลองนะครับ แค่เปลี่ยนจุดที่เรามองเห็นบ่อยๆนี่เอง แล้วเรื่องบิลที่ว่าเมื่อกี้นะครับ นอกจากไม่แปะตู้เย็นแล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหม
อ๋อ เรื่องบิลนี่ง่ายมากค่ะ พอได้รับปุ๊บนะคะ ถ้าเรามีเงินพอจ่าย จ่ายทันทีเลยค่ะ
จ่ายเลยเหรอครับ ไม่ต้องรอใกล้ๆดีลเหรอ
จ่ายเลยค่ะ อย่ารอจนวันสุดท้าย เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะการที่เราปล่อยให้บิลมันกองกองอยู่ตรงหน้าหรือในแอปเนี่ย มันดึงพลังสมองเราไปเยอะมาก เราจะคอยกังวลเรื่องหนี้สินทำให้เสียสมาธิ เสียพลังงานที่จะเอาไปคิดเรื่องดีๆ เรื่องสร้างสรรค์ หรือหาเงินเพิ่ม
อ๋อ จริงด้วยครับ มันเหมือนมีอะไรค้างคาใจตลอดเวลา
ใช่ค่ะ สู้เคลียร์ให้มันจบๆไปเลยดีกว่า แล้วเอาสมองโล่งๆ สบายๆ ของเราไปโฟกัสกับสิ่งดีๆ อย่างอื่นแทนค่ะ
เข้าใจเลยครับ ความกังวลเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยมันกินพลังงานเราไปเยอะจริง ๆ ซึ่งมันก็คงเชื่อมโยงกับการเลือกรับข้อมูลด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเราเลือกลงโปรแกรมดีๆ ให้สมองเราเอง
ใช่เลยค่ะ การเลือกอ่านเลือกฟังหรือเลือกดูสิ่งที่มันสร้างพลังใจ สร้างความเชื่อว่าเราทำได้ มันช่วยปรับทัศนคติเราจากข้างในให้เป็นบวกมากขึ้น
แม้ว่าสถานการณ์ข้างนอก โลกจริง ๆ มันอาจจะยังเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ แต่ข้างในเราเปลี่ยนไปแล้ว พลังมันจะมาจากตรงนี้แหละค่ะ จากข้างในตัวเรา
สุดยอดเลยครับ
สรุปหัวใจสำคัญเลยนะคะ ก็คือการเปลี่ยนมุมมอง จากที่นั่งเฉยๆ รอลุ้น รอโชคช่วย ซึ่งมันมาจากความคิดแบบขาดแคลนเนาะเปลี่ยนมาเป็นการเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง เชื่อว่าเราสร้างได้ แล้วก็ลงมือทำลงมือสร้างคุณค่าทำสิ่งดีๆ ซึ่งอันเนี้ยมันมาจากความคิดแบบเหลือเฟือ นี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่มันส่งผลต่อพลังชีวิตเราทั้งหมดเลย
ฟังแล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดดีเหมือนกันนะครับ บางทีเราอาจจะลองกลับไปสังเกตตัวเองกันดูสักหน่อยไหมครับว่า ในแต่ละวันเนี่ยมีพฤติกรรมความขาดแคลนเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรที่เราอาจจะเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัวบ้าง
อืม น่าสนใจค่ะ
แล้วลองเปลี่ยนมันดูไหมครับ เปลี่ยนเป็นสิ่งกระตุ้นความมั่งคั่งแบบง่าย ๆ ที่เราพอจะทำได้เลยในสัปดาห์นี้ มันจะเป็นอะไรได้บ้างนะ ลองไปหาคำตอบกันดูนะครับ